เมืองไทยเหล่านี้แสนดี
วันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาเที่ยวกันที่จังหวัดจันทบุรีนะครับเราจะเริ่มต้นเที่ยวกันที่บ้านหมูดุดครับ
หนักหนา ในน้ำมีปลาในนามีข้าวอยู่ดีกินดีเมืองทองของ
ผมพาท่านผู้ชมมาที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับจะพาท่านผู้ชมมาศึกษาระบบนิเวศป่าชายเลนกันครับ
ลมเย็นๆที่พัดจนทำให้ผมฉันปลิว
ตรงจุดนี้นะครับก็คือสะพานเดินศึกษาธรรมชาตินะครับจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันครับ
ใจ ลมแรงๆ
สะพานเดินศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนอ่าวคุ้งกระเบน ตั้งอยู่ตรงข้ามศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ใช้เวลาเพียง 30 ถึง 45 นาทีบนเส้นทางศึกษาธรรมชาติระยะทาง 1,600 เมตร ทอดผ่านป่าชายเลนที่มีพันไม้หลายชนิด จะทำให้ได้รับความรู้และความประทับใจในธรรมชาติ มีจุดสื่อความหมายธรรมชาติอยู่ตามบริเวณจุดต่างๆของสองข้างทาง ทำให้ทราบความสำคัญของป่าชายเลนนอกจากจะช่วยรักษาสมดุลของระบบนิเวศชายฝั่งแล้วนะครับ ยังทำให้เกษตรกรเลี้ยงกุ้งทะเลได้อย่างยั่งยืนเป็นที่อาศัยของสัตว์น้ำ และเป็นแหล่งอาหารธรรมชาติตลอดจนแหล่งสมุนไพรสำหรับชุมชนที่อาศัยอยู่โดยรอบอีกด้วยครับ
ลมเย็นๆ ที่พัดจนทำให้ผมฉันปลิวสวัยเย็นสบายฉันสดชื่นใจ
เมื่อเราเดินเข้ามานะครับก็จะมีป้ายสื่อความหมายนะครับทำให้เราได้รู้ว่าไม้หลากชนิดในป่าชายเลนเกื้อกูลกันอย่างไร แล้วก็มีประโยชน์กับเราอย่างไรครับ
แล้วฉันจะทำร้ายป่าไม้ ที่เป็นบ้านของฉันได้ไง ไม่มีทาง
ต้นลำพูทะเลนะครับจะเติบโตได้ดีในดินปนทรายและจะเป็นผู้สะสมดินเลนทะเลเพื่อเตรียมพื้นที่ให้ไม้อื่นๆเจริญงอกงามและก่อประโยชน์ทอดๆต่อกันไปครับ
ด้วยกันมีลมหายใจเดียวกันคือเพื่อนกัน คือบ้านหลังใหญ่ ลมเย็นๆที่พัดจนทำ
นี่นะครับก็คือต้นประสักดอกแดงนะครับถือว่าเป็นต้นไม้ที่มีประโยชน์มากเลยนะครับเนื้อไม้นะครับใช้ทำฟืนใช้ในการก่อสร้างเผาถ่านได้นะครับส่วนผลนะครับก็นำไปเชื่อมเป็นขนมหวานครับ
แรง ที่พัดจนทำกิ่งไม้นั้นเปลิวสวัยลมสบายใบไม้ชวนกันเต้นระบำดูผู้ดำในป่าชายเลนสุขใจขนาด
นอกจากพืชแล้วนะครับป่าชายเลนนะครับถือว่ามีความสำคัญต่อสัตว์ด้วยนะครับถือว่าเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำที่สำคัญที่สุดเลยครับ
แล้วฉันจะทำร้ายป่าไม้ ที่เป็นบ้านของฉันได้ไง ไม่มีทาง ฉันจะไม่ทำร้าย เพื่อนที่ดีของฉัน ต้นไม้ที่โตมาด้วยกันมีลมหายใจ
ที่ศูนย์แห่งนี้นะครับได้จัดให้มีการท่องเที่ยวในรูปแบบการท่องเที่ยวเชิงพัฒนานะครับซึ่งก็จะมีผู้ที่เข้ามาดูงานผู้ที่เข้ามาท่องเที่ยวในแต่ละปีนับเป็นแสนๆคนเลยครับ
เมืองไทยเหล่านี้แสนดีหนักหนา
บริเวณนี้นะครับก็คืออนุสรณ์หมูดุดเจ้าแห่งคุ้งกระเบนนะครับแต่ก่อนนี้นะครับก็จะมีพยูนหรือว่าหมูดุดเนี่ยนะครับอาศัยอยู่บริเวณนี้เป็นจำนวนมากเลยนะครับแต่ในปัจจุบันนี้ก็ไม่มีพยูนแล้วนะครับเหตุผลหนึ่งนะครับก็เพราะว่าหญ้าทะเลซึ่งเป็นอาหารของพยูนหรือว่าหมูดุดเนี่ยนะครับได้ถูกทำลายไปหมดแล้วครับ
เมืองไทยเหล่านี้แสนดีหนักหนา ในน้ำมีปลาในนามีข้าวอยู่ดีกินดีเมืองทองของเรา เรา รักเมืองไทย ไปเที่ยวกันดีกว่าดูธรรมชาติ
บริเวณนี้นะครับก็คือศาลาคายักนะครับนักท่องเที่ยวที่มานะครับก็สามารถที่จะมาติดต่อเรือคายักนี่นะครับพายเที่ยวชมป่าชายเลนได้นะครับสำหรับค่าบริการนะครับ1คนต่อ1ชั่วโมงนะครับก็50 บาทนะครับแต่ถ้าเผื่อ2คนนะครับพายเรือลำเดียวกันนะครับ1ชั่วโมงก็100 บาทครับ